สืบเนื่องจากในวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของทาง ยู เอส ได้บันทึกการไหลออกสุทธิที่สำคัญ เนื่องจาก จี บี ที ซี อี ที เอฟ ของ Grayscale ได้แซงหน้าการไหลเข้าควบคู่กับการไหลออกสุทธิสำหรับในวันนี้ โดยจำนวน สิบเอ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ในขณะเดียวกัน Grayscale ได้ทำให้เกิดกระแสลบมากกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์ จากข้อมูลเชิงลึกของทาง Facet ยู เค จี บี ที ซี ของ Grayscale กลับมามีแนวโน้มอีกครั้งเนื่องจาก อี ที เอฟ เพียงแห่งเดียวที่เผชิญกับกระแสลบ โดยมีการไหลออกสุทธิทั้งหมด สี่สิบสามจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และมีการไหลออกของ จี บี ที ซี ยังคงเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในตลาดเนื่องจากสามารถทำลายแนวโน้มการไหลออกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมีการไหลเข้ามากกว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ในทางกลับกัน ไอ บี ไอ ที อี ที เอฟ ของ BlackRock ได้เห็นการฟื้นตัวของการไหลเข้าของ ไอ บี ไอ ที Bitcoin อี ที เอฟ มีการไหลเข้าที่โดดเด่นที่ สิบสี่จุดสอง ล้าน ซึ่งบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นของเหล่านักลงทุนใน อี ที เอฟ นอกจากนี้ทาง White Bitcoin อี ที เอฟ เอฟ บี ที ซี ของ Fidelity ยังมีการเคลื่อนไหวเชิงบวกด้วยการไหลเข้า สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ บี ไอ ที บี อี ที เอฟ ของทาง Bitwise ได้ดึงดูดเม็ดเงินการไหลเข้ากว่า หกจุดแปด ล้านดอลลาร์ โดยสิ่งนี้ได้ทำให้สถานะของตนแข็งแกร่งขึ้นในฐานะตัวเลือกที่ต้องการในหมู่ของนักลงทุน นอกจากนี้เอง อี ที เอฟ เพียงรายเดียวที่มีการรายงานถึงการไหลเข้าในวันพุธที่ แปด พฤษภาคมคือ บี ไอ ที บี อี ที เอฟ คิดเป็นมูลค่า สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ที่มีการไหลเข้าในวันพุธในขณะที่ อี ที เอฟ อื่นๆไม่มีรายงานการไหลเข้าในขณะเดียวกัน เอ อาร์ เค บี อี ที เอฟ ได้เห็นการไหลเข้าของจำนวนเม็ดเงินอยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ในวันพฤหัสบดี โดย บี ที ซี โอ ของ Wisdom Tree และ อี แซด บี ซี Bitcoin อี ที เอฟ ของทาง Franklin Templeton ต่างมีการไหลเข้าเล็กน้อย อี ที เอฟ ของทาง บี ที ซี โอ และ อี แซด บี ซี ยังคงจดทะเบียนการไหลเข้าของเม็ดเงินจำนวน สองจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ และ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐตามลำดับ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ทำการตัดยืนผ่านเหนือเส้น Signal Line อีกครั้งโดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงยืนอยู่เหนือศูนย์และยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้โดยทาง Oscillator ของ Bitcoin นั้นล่าสุดตอนนี้เข็มชี้ไปที่ระดับสัญญาณมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงโดยล่าสุดตอนนี้ฟิโบนัชชียังคงบ่งบอกระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมานั้นอยู่ที่ระดับราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ระดับราคา เจ็ดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ